ก็เจริญพรช่วงล้างบาตรเช้านี้นะอาหารที่ฉันไม่หมดก็จะเป็นทานกับสัตว์อื่นๆต่อไปแต่บางคนก็มีวิธีต่างกันนะบางคนก็ก่อนที่จะทานเองเนี่ยตักข้าวใส่จานเรียบร้อยก็จะแบ่งไว้ให้ไก่แบ่งไว้ให้แมวเรียบร้อยด้วยความรู้สึกบอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้สัตว์เหล่านี้กินของที่เหลือเป็นเดน เดนก็คือเราทานเสร็จเรียบร้อยมันเหลือก็เคี่ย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 ออกมามันเป็นของที่เป็นเดนปากเรานะเขาก็บอกว่า อยากสร้างอะไรให้มันเป็นสตอรี่ของใจแบบประมาณว่านึกถึงแล้วเราภูมิใจนะเราให้เขากินก่อนหรือกินพร้อมกับเราก็ได้ นะก็แล้วแต่อันนี้เป็นวิธีคิดคือให้ทานยังไงก็ได้ประโยชน์แต่มันขึ้นอยู่กับใจว่าเราจะจับ สร้างสตอรี่คือเรื่องราวให้จิตมันรู้สึก ภูมิใจได้แค่ไหน นะเห็นเศษอาหารที่เหลืออยู่นี่ก็นึกถึงยายเมื่อเช้า นะแต่มามักไม่ใช่คำว่าเศษนะเพราะมันเป็นของที่มีค่ามาก ยายเมื่อเช้าตักบาตร ตักแล้วข้าวเนี่ยก็หกลงไป ออกนอกบาตรไปเยอะ พอหกลงไปเนี่ยพระเองก็ตกใจ ยายก็ตกใจแต่ยายอุทานบอกอุ้ยแม่นกกับไก่ได้กินเยอะเลยนะเช้าเนี้ย เรายังมองหน้ากัน นกกับไก่ได้กินเยอะเลยนะ ดูสิท่านทั้งหลาย นั้นผู้เฒ่าคนหนึ่งไม่ยอมให้อกุศลมันเข้ามาแทรก นะถ้าบางคนตกใจอุทานออกมาแหมอารมณ์เสียแต่นี่ยายบอกอุ้ยโอ้โหนกกับไก่ได้กินเยอะเลยนะแกรีบคว้าบุญใหม่ทันทีบุญที่จะเข้าบาตรพระจะเข้าปากพระเมื่อมันเข้าปากพระไม่ได้มันยังเข้าปากไก่เข้าปากนกยายก็ คือ การแย่งลักษณะนี้ท่านถ้าไม่ฝึกไม่ได้ นะการฝึกให้อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเนี่ยที่พระพุทธเจ้าให้ฝึกที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะพอฝึกแล้วเห็นอะไรฟังเสียงอะไรดมกลิ่นอะไรแล้วไม่ให้อกุศลมันเกิดรีบละทิ้งรีบละทิ้งอะไรที่จะเป็นอกุศลและให้กุศลมันเกิดขึ้นให้กุศลมันเกิดขึ้นให้มาก นะเป็นการภาวนาคือจะทำได้อย่างนี้ต้องฝึกบ่อยๆอะไรมองก็ดีดีดีอะไรมาก็มองดีมองดีมองดีมองในมุมที่ดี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 ซะจนว่าจิตมันไม่มีช่องว่างมันเป็นสันตติสันตติต่อเนื่องจากกุศลในบาตรก็มาเป็นกุศลปากนกปากกาปากมดกลายเป็นกุศลเกิดขึ้นทุกที่เป็นการภาวนาชั้นเลิศเพราะว่าได้ฝึกละฝึกละฝึกละ ใครวางได้เร็วคนนั้นก็เป็นสุขมากแล้วก็เป็นทุกข์น้อยในส่วนของวางอกุศลทิ้งไปแล้วก็ให้กุศลเกิดขึ้นอยู่เสมอกับจิต ก็เห็นยายคนนี้ก็นึกอาตมาก็เอ๊ะเช้านี้จะพูดเรื่องอะไรดีบิณฑบาตไปก็บังเอิญเห็นยายอุทานอุ้ยแหมนกกับไก่ได้กินเยอะเลยนะเนี่ยเช้าเนี้ย นะก็ ต้องขอบใจยายมากๆที่ทำให้ได้มีเช้าธรรมะเช้านี้มานำเสนอแก่เราท่านทั้งหลายแต่บางบ้านก็ถามพระด้วยความตกใจเหมือนกันพระบิณฑบาตผ่านไปเป็นไงหลวงพี่ ข้าวบิณฑบาตข้าวพอหมากินไหมแล้วเนี่ย ก็ใช่นะที่วัดมีหมาหลายตัวแต่ก็ไม่น่าต้องถามแบบนี้มันรู้สึก มันหวั่นใจ แต่คิดตะขวงใจว่ามันหมายถึงใครกันแน่ <laughs> อ่ะก็ขอเจริญพรท่านทั้งหลายเช้านี้กับอาหารที่ ได้ข้อคิดนกกับไก่ได้กินเยอะเลยนะขอเจริญพร